สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Legend 200 นะครับผม เดิมๆนะครับ มีเปลี่ยนกระจกไปแฮนด์มาอย่างเดียวนะครับคันนี้ที่เหลือเดิมหมด รถสวยนะครับ ชุดสีเดิมๆโรงงานนะครับผม ตำหนิมีเบาะขาดนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ล้อยางท่อเดิมหมดนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ พร้อมใช้งานเลย ทางร้าน service ให้หมดแล้วนะครับผม ชุดสีสวยนะครับ ตัวไมล์นะครับผมไมล์ไม่จางนะครับ ไมล์อยู่ 26,000 โลนะครับ เครื่องดีนะครับ พร้อมใช้งานเลย รถโดยรวมสะอาดมากนะครับผมคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับอยู่ที่ 31,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ